ไปขี้ก่อนดีกว่า
อ้าว
ขี้เป็นขี้
ต้องครับอ๋อใครเป็นแค่ตด
ขี้เอาเลิกเอาชัยผมหลอกล่ออยู่ผมหลอกล่ออยู่มันไม่รู้มันกำลังงง
โอ้ ผมรออยู่รออยู่
เอาตีใหญ่เลยเอาตีใหญ่เลย
เกี่ยวมา
มันกำลังงงมันกำลังงงผมไหน
โอ้ย
เสียงจากไหนวะ
พี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้ยมันลงยันมันลงยัน
มันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่อง ลงยันลงยัน มันฟันใหญ่เลยในเต็นท์ขาวอ่ะมันฟันใหญ่เลย <laughs> มานี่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 
ไปไหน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 
นี่
เห็นในถ้วยนี่ไหม
อ่ะ
กดคลิกซ้ายใส่
ได้ช่วยไหม
เนี่ยถ้วยนี้ถ้วยนี้
ช่วยไหนพี่
ขี้เห็นขี้ไหม
ตาไก่
ถ้วยถ้วย
เนี่ยเหรอ
ตาไก่อ่ะ
ถ้วยในถ้วย
อ๋อนี่
ไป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 
แอบนะ
ไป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 
เฮ้ยรอ
ระวังระวัง
เอาทำไงอ่ะ
พี่มาพี่มา
คล้ายๆเสียงลมอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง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 
แอบก่อนแอบก่อนขยับเข้ามา
เฮียมันขี้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ก็เฮียขี้กระโดด
กระโดดได้สองทีนะ อุ้ยโดนกับดักกด
อุ้ย
Z ส่งซิกให้เพื่อนส่งซิกให้เพื่อนกด Z
พี่ตดใจไหม
ซ้อมแล้วซ้อมแล้วนะ ส่งซิกอยู่ส่งซิกอยู่
พี่
ส่งซิกอยู่
กดใช้เห็นไหม โอ้ยจะไป
ขอร้องล่ะ
อะไร
เฮ้ย
ปั่นอยู่อุ้ยผีหายตัวปะเนี่ย
อ๋อ โดนแล้ว
เฮ้ยลุงโดนลุงโดนรีบปั่นรีบปั่น ให้กำลังใจลุง
โดนอยู่บ้านแดง
เฮียเฮียอะไรวะเนี่ย
ผีพาลุงไปฝ่ายไหน
โอ้ย
เอ้ย
อยู่บ้านแดงอยู่บ้านแดงอยู่บ้านแดง
ต่อ
พี่มันกดตดใช่ไหม
มัวแต่กดตดเมื่อกี้โทษไอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปช่วยลุงไปช่วยลุงไปช่วยลุง
เสร็จแล้ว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 ไป
ไข่
มันอยู่กับลุงไหม
คล้ายๆเป็นเสียงลมอ่ะ
เฮ้ย
ยิ่งลมแรงก็คือยิ่งใกล้เรา
ไปลุงไปไปไป
ไอ้ผีอยู่ขวาเรา
อุ้ยโอ้ยเชี่ย เฮ้ยเชี่ยตกใจ พอแล้ว
พี่ฟองปั่นไปพี่ฟองปั่นอุ๊ยมันผีจะมาว่ะ
ผีจะมาเหมือนผีจะมา
ฟองอยู่ไกลมาก
มันอยู่เครื่องพี่มันอยู่เครื่องพี่มันอยู่เครื่องพี่
อ๋อไอ้เรื่องเหลืองนั่นคือทุกคนเหรอ
มันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดงพี่ฟองไปช่วยไปช่วยไปช่วย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนูกำลังไปช่วยพี่ลำตันหนูกำลังไปช่วยหนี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 
ไป
ถ้าเรามีตังค์1,000อ่ะเราไปเปิดกล่องได้นะเผื่อได้ยา
เงินดูตรงไหนวะพี่อ๋อเงินอยู่ข้างขวาบน
ขวาขวาบนขวาบน
กลางอยู่กลาง
ที่ถ้าเป็นของแล้วเก็บเงินได้ปะ
พี่มาพี่มาพี่มาผมหาหัวมึง
พี่ก้องอยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่บ้านแดงพี่อยู่บ้านแดง
ปั่นกลางปั่นกลางปั่นกลาง
อุ้ยจะตายจะตาย
พี่หายตัว
พี่บ้าเหรอพี่รถเหรอพี่ก้อง
พี่อยู่ศาลาพี่อยู่บ้านแดงพี่กำลังไปผีอยู่ศาลา
พี่อยู่ไหนกันแน่เนี่ย
พี่ศาลาพี่ศาลา
ไอ้มันเป็นขี้กระโดดกระโดดเมาส์เนี่ย
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ศาลาครับมันเข้าไปแดงมันเข้าไปแดงเข้าไปแดงมันไปกลางมันไปกลางมันเข้าไปในป่าป่าข้าวโพดป่าข้าวโพด
ฝักเฝ้าฝัก
เฮ้ย โอ้ยไม่เห็นกูจะมาให้กูโดนอีกแล้วพี่
อุ้ยกดผิด
ตายหมดเนี่ยเฮ้ยรอบที่สองแล้วโดนแขวนรอบที่สองแล้วเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ตายไม่ตายได้สามรอบ
โอ้เอ้ยไม่ทันแฟดให้ไม่ทันเมื่อกี้
พี่อยู่เขาใหญ่ พี่ไปแล้วพี่กลับไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตกใจโอ้ไม่ตกใจเฮ้ย
โอ้แล้วตั้ง
ฟองมันไปบ้านขาวยาว
เห็นละเห็นละ
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียว
เนี่ยเครื่องที่หนูใกล้เสร็จแล้วพี่ในเต็นท์ขาวอ่ะ
ผีอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลางมันหายตัวอยู่
ฟองเสร็จยังฟองเสร็จยัง
นิดเดียวพี่นิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดินไปแดงใหญ่
5% เฮ้ยฟองโดนฟองโดนฟองโดนพี่ฟองโดน โอ้ฟองโดนแล้ว
ลุงรอช่วยนะ เฉียแล้ว
โอ้
มาแน่เลย
ต้องทำเครื่องระเบิด
มันเร็วอ่ะไอ้ดอกนี้มันเร็ว แล้วเจอแล้วมันหา มันฟันใหญ่เลยมันไปบ้านแดง
เฮ้ยกุญแจเปิดไว
เปิดไฟใช่ไหม
กุญแจเปิดไวมากใช่ใช่กุญแจเปิดไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
เปิดตรงไหนไว้อะ
มันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดงมันไปบ้านขาวลุงเปิดยัง
เปิดอยู่เปิดอยู่
มันอยู่ตรงไหนผีนะอยู่ตรงไหน
ไม่เห็นพี่
ไม่รู้ไม่เห็น
ใครเปิดบ้านแดงไว้นี่ใครเปิดประตูบ้านแดงไว้
แต่เปิดประตูแล้วพี่เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดครบหมดแล้ว
เปิดประตูแล้ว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 เปิดประตูเปิด
มันเฝ้า
รอ
แล้ว
มันเฝ้า
ออกแล้วออกได้เลย
เท่าไหน
เปิดบ้านแดงพี่ฟองเปิดประตูบ้านแดงยัง
ออกได้เลยประตูบ้านแดงก็ได้
เปิดแล้ว
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
โอเคผมกำลังไป
น่าจะโดนหลายทีอยู่ฟองเลือดเต็มแล้ว
ไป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 ออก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 ออ้กออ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 กเย
โอ้ยดีโอ ย ยืนขวางประตู
้ ไปขี้ก่อนดีกว่า
อ้าว
ความครับอ๋อใครจะหลบ
ไปขี้ เอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัย
<laughs>
ใครมาตดข้างหูเนี่ยเอาแบบนี้ไอ้ขี้ก้อนนี้ใคร
หนู
ผีอะไรอ่ะผีหายตัวเหรอ
ไอ้ใครมาตดอีกแล้ววะ
ผีหายตัวเหรอเนี่ยพี่ฟองมาอยู่ในนี้พี่ฟองมาอยู่ในกองไฟ
ไม่ใช่ ไม่ผีหายตัวไม่ใช่ผีหายตัว
มาอยู่ในกองไฟ
ตดแบบจริงจัง
มาอยู่ใน เนี่ยมาอยู่ในกองไฟเห็นกองไฟไหม
ไม่ยินแต่เสียงตด
เครื่องแรกเสร็จแล้วนะเฮ้ย
พี่สร้างความสับสนอยู่พี่สร้างความสับสนผีหายว่ะ เนี่ยหนูเห็นไหมหนูเห็นไฟนี่ไหมหนูเห็นไฟนี่ไหมเขามาอยู่นี่ ผีมาผีมาเร็วเร็วเร็วผีมาผีอยู่ข้าวโพดผีอยู่ข้าวโพดผีไปบ้านเขียว
ผีอยู่บ้านเขียวพี่อยู่บ้านเขียวบ้านเขียวเขียวที่มันมีกล่องอ่ะ
นี่ผีมาผีมา ผีมาผีมาผีงงใหญ่เลยผีงงผีงง
<laughs>
ผี <laughs> มันไม่สนใจเลย
โอ๊ยก็ล้อละ ลูกปวดขี้จริงวะเนี่ย
ไอ้มันตดอย่างงี้วะเนี่ยฝ่าย
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีมา
เฮ้ย ตัวนี้มัน
โอ๊ย
ผีมาผีมา
พี่วอลซ่อมเครื่องเห็นตัวนี้ skill check แรง
ผีอยู่ไหนอะลุง
อยู่บ้านแดง
โอ้ยตัวนี้ไม่ได้ว่ะตัวไม่ตัวนี้มันทำ skill ใส่
ไปแล้วนะผีไปแล้วนะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ผีมาผีมาผีมา
ผมหลอกล่ออยู่ผมหลอกล่ออยู่มันไม่รู้มันกำลังงง
โอ้ ผมลองล่ออยู่ผมลองล่ออยู่
ต่อมันบ้าน
มันตีใหญ่เลยมันตีใหญ่เลย
อย่าตามผี
โอ้ วิ่งไปได้คล่องแคล่วมาก
มันกำลังงงมันกำลังงงผมไหน
โอ้ย
เสียงจากไหนวะ
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้ยมันลงยันมันลงยัน
มันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่อง ลงยันลงยัน มันฟันใหญ่เลยในเต็นท์ขาวอ่ะมันฟันใหญ่เลย
อย่าทำผี
เฮ้ยผีมานี่พี่มานี่พี่เอ้ย
ตัวหลอกล่อตัวหลอกล่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวหลอกล่อแลมตันตัวหลอกล่อ
โอ้ยพี่อะไร
ไปมัน skill check เร็วนะเครื่องเนี้ยใครซ่อมไหวก็ซ่อมนะใครไม่ซ่อมไม่ไหวก็เปลี่ยนเครื่อง
อยู่บ้านแดงอยู่บ้านแดง
สภาพ
ผีมาผีมาหาพ้องผีมาหาพ้อง
ปั่นไฟหน่อยแม่งมัวแต่ตด
ไปแล้วพี่ออกไปแล้ว
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ไอสารานี่เสร็จยังอะลุง
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วผีไม่
ผีอยู่
บ้านแดง
เห็นเราเลย
ไหนอะ
มันเสร็จแล้ว
ผีอยู่ไหนไม่รู้
ผีอยู่บ้านขาวเดินไปบ้านขาว
โอ้
สร้างความสับสนอยู่สร้างความสับสนอยู่
สับสน
ไม่รู้เราหรือมันที่สับสนเนี่ย
ไอ
เฮ้ย
พี่หลุดแล้วบอกนะ
มันอยู่ตรงเครื่องที่เราซ่อมทีแรกอะหาใหญ่เลยหาใหญ่เลย
อ๋อ เฮ้ยพี่ตดไว้ตดไว้หนูกำลังต้องอัดตก
ตดอยู่
ไปต่อ
ครับ
มันแต่ว่าซ่อมอยู่
มันโดดหามันโดดหา มันหาใหญ่เลยหาใหญ่เลย
ว้า
วิอุ้ย
เฮ้ยมันมี skill check ไอ้ตัวนี้มันมี skill check มันเช็คได้มันเช็คได้มันเป็น
ไป
AOE มันเช็คว่าแบบใครอยู่รอบข้างมันระวังนะถ้าคนเล่นเป็นอ่ะ
เฮ้ยเขาไปยังเขามายังเขามา
ไป
มันไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้
แล้วเขามาหาหนูเขามาศาลาเขามาศาลา
เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
พี่ปั่นอยู่ตรง
เขามาลงยันที่ศาลาแล้ว
พี่ไปกลางหันลงมา
มันอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลางกลางตรงละ
ไปกลางแล้วเข้าไปกลางแล้ว
หาใหญ่เลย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 หาใหญ่
กังหันปั่นต่อกังหันปั่นต่อ
สงสารอ่ะอย่าแกล้งหมีดิวะ อย่าแกล้งหมีสงสารน้อง
ผีมาผีมาบ้านผีมาบ้านเขาอุ้ยอุ้ย
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
ผีอยู่บ้านขาวบ้านขาว
ไปขาวไปขาวเล็กใช่ไหมขาวเล็ก
สร้างความสับสนอยู่สร้างความสับสนอยู่
สภาพ
ผีอยู่กับผมผีอยู่กับผมผีอยู่กับผมแฟดไปหนึ่ง
เอาซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมกลาง ซ่อมอยู่กลางผมซ่อมอยู่กลางหิมะกลางหิมะกลางแผงเป็นก้อนหิน
วิ
วิ่ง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 
วิ
อ้า แฟด แฟดแฟด
มันหลบมันล็อกหลบผม ไปลุกไป
ได้อยู่ได้อยู่
สวยงาม
ผีบอกคงคอวิเอ้า
ไป มันตามลุงมันตามลุงมันตามลุงผมแฟดได้แล้ว
ไม่เห็นมันหาพี่ไม่เจอแล้วมันหาพี่ไม่เจอ
วิ วิเชื่อไหมเครื่องมันเร็วอ่ะ
มัน skill มัน
มันโดนยันมันโดนยัน
โดนยันผียันผี
โอเคพี่
ผมตดหลอกล่ออยู่ผมตดหลอกล่ออยู่
ใครมันตด
อุ้ยโอ้โห
ผีอยู่ไหนอะใครเห็นผีบ้าง
ผีอยู่กลางผีไปบ้านแดง
วิวิวิ วิพี่มาพี่มาพี่มา
โอ้ย
ผีบ้านขาวผีบ้านขาวยาว
นี่ไงไอ้ผมสร้างความสับสนอยู่สร้างความสับสนอยู่ หลุดแล้ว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 
ผมซ้อมต่อผมซ้อมต่อ ผมตดหลอกล่อ
อะไรเนี่ยยังต้องผี
โอ้ยเกิดระเบิดอย่าบูลลี่ผี ผมตดหลอกล่อ ลุงไข่
ลุงผมอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆ
มันเฝ้าไหมลุง
ช่วยกันไหมหรือติดเลย
ติดเลยติดเลย
ไปมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วเป็นไรเป็นไร
ติดแล้ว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 
พี่ฟองระวังนะ
เขาโพดขั้วว่ะพี่ฟอง
มีอยู่ที่มือ
เปิดประตู
เดี๋ยวหนูไปเปิดบ้านเกิดนะถ้างั้นอ่ะ
บ้านแดงเปิดไม่ได้ผีมันเฝ้าอยู่บ้านแดง
ใครเป็นตดแถวนี้วะ
ผมรอผีอยู่ผมรอผีอยู่
ใครเป็นตดแถวนี้วะ
รอด้วยนะพี่ลำตัน
ผมรอผีอยู่
ไอตัวไหนข้าวโพดนั่นใช่ไหมตดอยู่อะ
มันยอมเจ็บอ่ะ ยอมเจ็บอ่ะถ้ายอมเจ็บพี่แฟดได้
ลำตันมีแฟดไหม
เฮ้ยหนูโดนได้หนูโดนได้หนูโดนได้เดี๋ยวหนูไปช่วยลุงไข่
ไม่มีพี่ผมมีแต่ ผมบล็อกได้ผมบล็อกได้
เปิด
เฮ้ยใครไปนี่รอมันเห็นนะโอ้โห
เฮ้ยใครอะ
โอ้ยิบปากเอาอย่างนี้กันเลย
มันไม่เห็นมันไม่เห็นลุงมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่คิดหรอก
เฮ้ย จุก เฮ้ย
ไปลุงไปลุงไป
ไอ้จี้ดิดิ
ไป
ว้าว
ไปดีครับไปดีครับวิ่ง
ว้าว ว้าว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
ว้าว
ไป
แล้ว
บ้านเกิดไปบ้านเกิดลำตันไปบ้านเกิด
จุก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 ว้าว
เฮ้ยมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมไปบ้านเกิดไปบ้านเกิดเร็ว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 
เฮ้ย เฮียผมจุกอยู่ไอ้มาแล้วหลุดแล้วพี่
ผมอยู่หน้าประตูผมอยู่หน้าประตู
รอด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 ไม่ รอดรอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กำลังพันเลือดอยู่
บ้านแดงอยู่บ้านแดงอยู่บ้านแดงใครเปิดอ่ะโอ้
ไม่ อยู่บ้านเกิดอยู่บ้านเกิดเนี่ย
มันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู
บ้านแดงเปิดบ้านไป บ้านแดงเปิดได้บ้านแดงเปิดได้
มันอยู่หน้าประตูบ้านเกิดอยู่หน้าประตูบ้านเกิดมันเฝ้ามันเฝ้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รอด
ผมเปิดบ้านแดงเปิดบ้านแดง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไหน
เปิดยังเปิดยัง
50%
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยมาดิ
มันอยู่บ้านเกิด
โอเค
ผมหลอกล่ออยู่ ไม่รู้มันได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ยมา
มาเลยพี่มาเลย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 บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงมาเลย
บัง
ออกเลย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 
มาเราไปประตูแต่นะ
ออกแล้ว
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม